จามิ วิญญาณชั่วร้ายแห่งหุบเขา จามิเป็นคำทั่วไปที่ถูกนำมาใช้ในการเรียกขานเหล่าดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วดวงวิญญาณดังกล่าวมักจะเป็นเจตจำนงอันเลวร้ายของภูเขาและผืนป่าที่ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อทำอันตรายต่อมนุษย์โดยเฉพาะ ด้วยความสามารถในการเข้าสิงสู่ครอบงำร่างกายของเหยื่อได้ หรือไม่ก็ทำให้ผู้คนเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย เกิดโรคระบาดขึ้นภายในครอบครัวประมาณนั้น จามิได้ปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศจีนโบราณ โดยก็มีการอธิบายเอาไว้ว่ามันเป็นวิญญาณแห่งธรรมชาติที่เร่ร่อนไปอย่างไร้ซึ่งจุดหมาย มันไปซัดทั่วแผ่นดินทั่วยุทธภพเลยว่างั้น และเมื่อวัฒนธรรมจีนเริ่มเข้ามามีอิทธิพลเหนือประเทศญี่ปุ่น ก็ทำให้จามิได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับภูตผีที่ชั่วร้ายของประเทศญี่ปุ่นด้วยเช่นกัน ในบันทึกโบราณของจีนได้กล่าวไว้ว่า ได้มีนักปราชญ์ผู้มีสติปัญญาอันเฉียบแหลมนามว่าโอโย ออกเสียงถูกไหมเนี่ย ที่เขาก็ว่ากันว่านักปราชญ์ผู้นี้มีความสามารถในการรักษาผู้ป่วยให้กลับมาหายดีได้ ด้วยการวาดภาพของคุกลงไปบนพื้นดิน จากนั้นก็จะทำการเรียกดวงวิญญาณอันชั่วร้ายให้ออกมาจากร่างของเหยื่อที่ถูกสิงสู่ และเมื่อวิญญาณมันได้ล่องลอยออกมาแล้วนี่นะ มันก็จะถูกกักขังเอาไว้ภายในคุกที่ได้วาดเอาไว้นั่นแหละ โดยที่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนั้นก็ได้หายจากอาการป่วยในทันทีทันควันเลยละเพื่อนๆ ซึ่งวิญญาณที่ชั่วร้ายที่ได้ปรากฏในเรื่องเล่านี้ก็ถูกเรียกขานกันว่าจามินั่นเองแหละครับ นายท่าน